กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิ่งสูตรลาวนะครับ สูตรลาวเฮาก็สิแบ่งออกเป็น 3 EP นะครับพี่น้อง 3 EP เนาะ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับ แจ้งคำเตือนไว้ก่อนว่าทางช่องเฮานะครับบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอนะครับ เป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้นเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ มาสูตรแรกนะครับ ใน EP นี้เนาะ EP นี้ก็สิเป็นเลขเด่นทั้งเบิดนะครับ เลขเด่น เลขเด่นบนล่าง เด่นบนเด่นล่างนะครับ สูตรนี้สิเป็นเด่นบนล่างนะพี่น้อง รวมทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ สูตรนี้เฮาใช้งานงวดนี้เป็นงวดที่ 2 แล้วนะครับ กำลังมาเนาะ กำลังเดินนะครับ วิธีคำนวณนะครับ วิธีคำนวณคือเอาหลักแสนนะครับ บวกกับหลักสิบ ได้เท่าใดค่อยไปบวกกับค่าคงที่เด้อพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เนาะ 3 บวก 1 นะครับ 3 บวก 1 เป็น 4 เอาเลข 4 นะครับ บวกกับค่าคงที่นะครับ 4 บวก 2 เป็น 6 แล้วก็ 4 บวก 7 ได้ 1 นะครับ เลขออก 55 กับ 11 นะครับ เข้าเลข 1 เนาะ ต่อมาครับ 7 บวก 5 ได้ 2 เอาเลข 2 นะครับ บวกค่าคงที่ 2 บวก 2 เป็น 4 2 บวก 7 เป็น 9 นะครับ เลขออก 98 กับ 35 นะครับ เข้าเลข 9 ต่อมาครับ 3 บวก 9 ได้ 2 นะครับ ถ้าได้ 2 คือกันเนาะ ลอกลงมาเลยนะครับ 4 กับ 9 นะครับ เลขออก 02 กับ 99 นะครับ เข้าเลข 9 ต่อมา 5 บวก 0 ได้ 5 เอา 5 นะครับ บวกค่าคงที่ 5 บวก 2 เป็น 7 5 บวก 7 ได้ 2 เลขออก 17 กับ 87 นะครับ เข้าเลข 7 ต่อมาอีกครับ 4 บวก 1 ได้ 5 เนาะ ถ้าได้ 5 คือกันลอกลงมานะครับ 7 กับ 2 นะครับ เลขออก 47 กับ 01 นะครับ เข้าเลข 7 งวดต่อมาอีกครับ5บวก4เป็น9เอา9นะครับบวกค่าคงที่9บวก2เป็น1 9บวก7เป็น6นะครับ เลขออก10กับ37นะครับเข้าเลข1ต่อมาอีกนะ2บวก1นะครับ2บวก1เป็น3เอา3บวกค่าคงที่นะครับ3บวก2เป็น5 3บวก7เป็น9นะครับเลขออก57กับ90นะครับมาทั้ง2ตัว นะครับ มาเบิ่งงวดที่เราสิได้ใช้งานกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น0บวก5ได้5นะครับ ถ้าได้5เฮาก็ลอกแถวที่ได้เลข5เนาะก็คือ7กับ2นะครับ ใน สูตรนี้นะครับให้เลขเด่น7กับ2แล้วก็เฮาก็สิมีเลขมาบ่อยเนาะ เลขมาบ่อยนะครับ มาบ่อยแบบ <coughs> 3 ดาวนะครับ3ดาวมีเลข1กับเลข9เด้อพี่น้อง1กับ9แล้วก็2ดาวเนาะ2ดาวนี่มีเลข2กับเลข8นะครับ นะในงวดที่ผ่านมาก็ เข้าเลข9นะครับเข้าเลข9เด่นครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้แล้วกันพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรเด่นบนโดยเฉพาะนะครับเด่น2ตัวบน มา เด่น2ตัวบนนะครับ วิธีคำนวณคือเอาหลักหมื่นนะครับบวกกัน4ครั้ง ที่สิได้บวกกัน จักครั้งนะครับผมจะเขียนเป็นปากกาไว้ข้างบนด้วยพี่น้องหลักหมื่นบวก4ครั้ง หลักพันบวก7ครั้ง แล้วก็หลักร้อยบวก4ครั้ง หลัก10บวก3ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยบวก2ครั้ง สูตรนี้ บวกกันหลายจักหน่อยนะครับ ใช้งานเป็นงวดที่2เนาะสูตรนี้ ใช้งานเป็นงวดที่2แล้วนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับงวดที่แล้วเข้า มา สูตรนี้ต้องเตรียมเครื่องคิดเลขพร้อมเด้อพี่น้อง นะครับเดี๋ยวถอดเลขออกมาก่อนเนาะค่อยสิเบิ่งกันง่ายๆนะครับอันนี้0บวกกัน4ครั้งได้0นะครับ บวกกับ9บวกกัน7ครั้ง9 7 63ได้เลข3 9บวกกัน4ครั้ง9 4 3 6ได้เลข6 0บวกกัน3ครั้งก็ได้0แล้วก็2บวกกัน2ครั้งได้4นะครับ6กับ4ร่วมกันได้0เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ เป็นเลข3นะครับได้เลข3เอาเลข3นะครับบวกค่าคงที่ทุกตัวนะครับ3บวก4เป็น7 3บวก5เป็น8นะครับ เลขออก17นะครับขอเลข7ต่อมาครับ8คูณ8บวกกัน4ครั้งนะครับ8 4 3 2 8 4 3 2บวกกับ8บวกกัน7ครั้งนะครับ8 7 56ได้เลข6บวกกับ7บวกกัน4ครั้งนะครับ7 4 28ได้เลข8บวกกับ1บวกกัน3ครั้งได้3บวกกับ7บวกกัน2ครั้งได้4 6กับ4เนาะตัดกันได้เพราะร่วมกันได้0นะครับ2กับ8ก็สิเป็นได้เลข3คือเก่านะครับ ถ้าได้เลข3 3บวก4เป็น7นะครับบวก5เป็น8เลขออก47นะครับขอเลข7มาเบิ่งงวดต่อมาครับ9บวกกัน4ครั้งนะครับ9 4 36ได้เลข6บวกกับ0บวกกัน7ครั้งก็ได้0บวกกับ1บวกกัน4ครั้งนะครับได้4บวกกับ4บวกกัน3ครั้งนะครับ4 3 12ได้เลข2บวกกับ7บวกกัน2ครั้งนะครับ7 2 14ได้เลข4 6กับ4รวมเป็นได้0นะครับ ก็จะเป็น2บวก4เป็น6เอาเลข6นะครับบวกค่าคงที่เนาะ6บวก4เป็น0 6บวก5เป็น1เลขออก10นะครับมาทั้ง2ตัว ต่อมาครับ 5 บวกกัน 4 ครั้งนะครับ 5 4 20 ได้เลข 0 บวกกับ 3 บวกกัน 7 ครั้งนะครับ 7 3 21 ได้เลข 1 แล้วก็4เอ้ยประมาณ7บวกกัน 4 ครั้ง 7 4 28 ได้เลข 8 1 บวกกัน 3 ครั้งได้ 3 แล้วก็ 0 บวกกัน 2 ครั้งก็ได้ 0 1 บวก 8 เป็น 9 บวก 3 เป็น 9 บวก 3 เป็น 2 ได้เลข 2 เอาเลข 2 นะครับ บวกค่าคงที่เนาะ2บวก 4 เป็น 6 2 บวก 5 เป็น 7 นะครับ เลขออก 57 นะครับ เข้าเลข 7 ต่อมาครับ 3 บวกกัน 4 ครั้งนะครับ 3 4 12 ได้เลข 2 บวกกับ 9 บวกกัน 7 ครั้ง 9 7 63 ได้เลข 3 0 บวกกัน 4 ครั้งก็ได้ 0 5 บวกกัน 3 ครั้งได้ 5 7 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ ได้ 4 2 3 กับ 5 นี่รวมกันได้ 0 เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เหลือ 4 4 บวก 4 เป็น 8 4 บวก 5 เป็น 9 นะครับ เด่น 10 หน่วยบนนะครับ งวดที่มานี่ก็สิเป็น 8 กับ 9 นะครับ 8 กับ 9 8 กับ 9 ก็เด่นทั้ง 2 ตัวเนาะก็สิเป็นเด่น 9 นี่ 3 ดาวนะครับ เด่น 8 2 ดาว นะ มา วันนี้ ไปดู 10 หน่วยล่างนะครับ หรือหลักพันหลักร้อยนะครับ หลักพันกับหลักร้อย หลักพันกับหลักร้อย อันนี้เป็นสูตรใหม่นะพี่น้องสูตรใหม่ หลักพันหลักร้อยนะครับ หรือ 10 หน่วยล่าง วิธีคำนวณก็คือ เอาหลักหมื่นนะครับ บวกกับหลักพัน หลักพันนี่บวกกัน 2 ครั้งนะครับ บวกหลักร้อย หลักร้อยบวกกัน 3 ครั้ง บวกหลักสิบ หลักสิบบวกกัน 3 ครั้งนะครับ แล้วก็หลักบวกหลักหน่วย หลักหน่วยนี่บวกกัน 4 ครั้ง นะครับ มา ไล่ตัวเลขกันเนาะ ก็จะเป็นเดี๋ยวถอดตัวเลขออกมาก่อนนะครับ ก็จะเป็น0บวกกับ9บวกกัน2ครั้งนะครับได้8บวกกับ9บวกกัน3ครั้ง9 3 27ได้7บวกกับ0บวกกัน3ครั้งก็ได้0บวกกับ2บวกกัน4ครั้ง2 4เป็น8ได้เลข8ก็จะเป็น8บวก7นะครับ8บวก7ได้5 5บวก8ได้3นะครับ เอาเลข3นะครับบวกค่าคงที่เนาะ3บวก1เป็น4 3บวก5เป็น8เลขออกนะครับหลักพันหลักร้อยหรือ10หน่วยล่างออก87นะครับเข้าเลข8ต่อมาครับ อันนี้8เนาะ บวกกับ8บวกกัน2ครั้ง8 2 16ได้เลข6บวกกับ7บวกกัน3ครั้งได้1 7 3 21นะได้1บวกกับ1บวกกัน3ครั้งได้3บวกกับ7บวกกัน4ครั้งนะครับ7 4 28ได้เลข8มา เดี๋ยวนะ6บวก1บวก3ได้10นะครับพี่น้อง ก็จะเหลือ8บวก8เป็น6นะครับได้เลข6 6บวก1เป็น7 6บวก5เป็น1นะครับ เลขออก01นะครับ01เข้าเลข1นะ ต่อมาครับ9บวกกับ0บวกกัน2ครั้งก็ได้0 1บวกกัน3ครั้งได้3 4บวกกัน3ครั้งนะครับ4 3 12ได้2 7บวกกัน4ครั้งได้8 7 4 8นะครับ2กับ8เนี่ยตัดกันได้เนาะก็จะเหลือ9บวก3ได้2 2บวก1เป็น3นะครับ2บวก5เป็น7เลขออก37นะครับมาทั้ง2ตัว ต่อมาครับ5บวก3บวกกัน2ครั้งเป็น6 7บวกกัน3ครั้ง7 3 21ได้1บวกกับ1บวกกัน3ครั้งได้3 0บวกกัน4ครั้งได้0 6บวก1บวก3ได้0นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เหลือ5บวก0ได้5 5 บวกค่าคงที่นะครับ 5 บวก 1 เป็น 6 5 บวก 5 ได้ 0 นะครับ เลขออก 90 นะครับ เข้าเลข 0 อ่ะ งวดที่เราจะได้ใช้งานกันอันนี้ 3 บวกกับ 9 บวกกัน 2 ครั้งเป็น 8 นะครับ บวกกับ 0 บวกกับ 5 บวกกัน 3 ครั้งได้ 5 บวกกับ 7 บวกกัน 4 ครั้งนะครับ ได้ 8 ก็จะเป็น 3 บวก 8 นะครับ 3 บวก 8 เป็น 1 1 บวก 5 เป็น 6 6 บวก 8 เป็น 4 ได้เลข 4 เนาะ 8 บวก 5 ได้ 3 3 บวก 8 เป็น 1 1 บวก 3 เป็น 4 โอเค ได้เลข 4 4 บวกค่าคงที่นะครับ 4 บวก 1 เป็น 5 แล้วก็ 4 บวก 5 เป็น 9 หลักพัน หลักร้อย หรือ 10 หน่วยล่างนะครับก็เด่น5กับ 9 นะครับ เลข 9 ก็เด่นเนาะพี่น้อง เลข 9 ก็เด่น เดี๋ยวเราไปตามกันต่อใน EP ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวทวนอีกสักรอบเนาะ อันนี้หลักพันหลักร้อยนะครับ ได้5กับ 9 หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ได้ 8 กับ 9 แล้วก็เด่นบนล่างนะครับ เด่นบนล่างนี่ได้ 7 กับ 2 นะครับ ได้ 7 กับ 2 หวังว่าคือสิเป็นประโยชน์นะครับบ่หลายกันหน่อยเด้อพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับพ้อกันใน EP ที่2/3 นะครับ EP ที่ 2 นะครับ EP ที่ 2กับเป็นเลขเจาะเลขบนนะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ